ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับดิฉันศศิพรเลิศรัตนพันธ์ค่ะ
ค่ะ อัชรานีปราบริปูค่ะ
ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการที่มาชวนท่านผู้ชมค่ะได้พูดคุยนะคะ ถึงภารกิจต่างๆ รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์ภารกิจของเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็เชื่อว่าท่านผู้ชมนะคะ ได้รับชมเกี่ยวกับภารกิจงานของเทศบาลนครแม่สอดนะคะ ที่มีต่อมาตรการการควบคุมและก็ควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกันค่ะคุณแต่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เริ่มเลยนะคะ จากเทศบาลนครแม่สอดมีนโยบายในเรื่องของการแจกเบี้ยยังชีพ เทศบาลนครแม่สอดก็ได้ดำเนินการโดยมีมาตรการป้องกัน แล้วก็แจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะคะ ที่มารับเบี้ยยังชีพณจุดที่ทำการชุมชนของเราทั้ง ยี่สิบ ชุมชน
ค่ะ
ในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ก็ข้อปฏิบัติที่แจ้งให้กับผู้สูงอายุคือ หนึ่งทุกท่านจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
ค่ะ
สอง ทุกท่านจะต้องจะจะเตรียมปากกาส่วนตัวที่นำมาใช้ในการลงลายมือชื่อนะคะ แล้วก็ สาม ก็คือทุกท่านจะต้องผ่านการคัดกรองโดยตรวจวัดอุณหภูมิก่อนที่จะมาเข้าจุดบริการของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ข้อสี่ก็คือทุกท่านเนี่ยจะต้องนั่งนั่งห่างกันจำนวน สอง เมตรเป็นอย่างน้อย โดยมีท่านประธานชุมชนแล้วก็สมาชิกอสมมาช่วยในการให้บริการประชาชนในการจัดวางในการจัดหาที่นั่งให้กับประชาชนนะคะ ซึ่งในวันที่ สิบ ที่ผ่านมานั้นนะคะ การแจกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกับผู้พิการก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อแนวทางนะคะ การปรับรูปแบบของการให้บริการนะคะ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของประชาชนชาวนครแม่สอดนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากวันที่ สิบ เนี่ยนะคะ เราก็จะมีการตั้งจุดคัดกรองที่ตลาดสดนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดสดบ้านเหนือในเขตเทศบาลนครแม่สอด
ค่ะ
เพื่อให้ประชาชนนะคะ ได้เกิดความ ปลอดภัยในการที่เข้าไปรับบริการในการซื้อกับข้าวอาหารนะคะ
ค่ะ
โดยมีสาธารณสุขของคลินิกชุมชนอบอุ่นนะคะ ไปให้บริการในการ ตั้งจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิก่อนเข้าตลาดสดค่ะ
ค่ะ
รวมไปถึงการแจ้งให้ทางผู้ที่มารับบริการที่จะเข้าไปซื้อของในตลาดเนี่ยได้ จัดเตรียมหน้ากากอนามัย ถ้าคุณไม่สวมหน้ากากอนามัยนะคะ ก็จะไม่ได้เข้าไปซื้อจับจ่ายใช้สอยในตลาดสดนะคะค่ะ
อืม ค่ะ
รายงานผลการปฏิบัติงานควบคุมโรคจากการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ที่เป็นจุดคัดกรองที่ตลาดสดบ้านเหนือนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า เมษายน นะคะมีจำนวนพ่อค้าจำนวน เก้าสิบ ร้านนะคะแล้วก็จำนวนประชาชนที่เข้าไปใช้บริการในการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยจำนวนสองพันหนึ่งร้อย
ค่ะ
กว่ารายนะคะ
อืม
ซึ่งพบว่าในจำนวนพ่อค้าและก็ประชาชนเนี่ยวัดอุณหภูมิแล้วก็ต่ำกว่า
ค่ะ
สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความมั่นใจว่าในพื้นที่ที่ท่านไปรับบริการเนี่ยเกิดความปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ก็ยังมีในส่วนของกิจกรรมด้านของตลาดสดไปแล้วนะคะ เรื่องของศาสนสถานก็เช่นเดียวกันค่ะทางเทศบาลนครแม่สอดนะคะก็นำโดยท่านดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นะคะท่านนายกเทศมนตรีนครแม่สอดค่ะท่านได้มอบหมายให้คุณกุลเครือวีระนะคะพร้อมด้วยกับท่านกัญจนธาริรักษ์นะคะท่านผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลนครแม่สอดค่ะเพื่อที่จะลงพื้นที่นะคะไป ทำความสะอาดค่ะณวัดมณีไพศาลค่ะเพื่อที่จะฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะรวมไปถึงทำความสะอาดจุดเสี่ยงบริเวณต่างๆที่ประชาชนเข้ามาทำกิจทางด้านศาสนาในวัดนะคะซึ่งก็ในห้วงเวลาสัปดาห์ต่อไปนะคะก็จะมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องในวัดต่างๆที่ทั่วพื้นที่ของเทศบาลนครแม่สอดนั่นเองค่ะ
ค่ะและลำดับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการ รายงานผู้ที่กลับจากต่างจังหวัดกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะรวมไปถึงต่างประเทศด้วยข้อมูลณวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับอสมนะคะ
ค่ะ
และประธานชุมชนลงพื้นที่ติดตามนะคะผู้ที่กลับมาจากต่างจังหวัดกรุงเทพปริมณฑลและต่างประเทศเพื่อสอบสวนโรคแล้วก็ติดตามผู้เข้าข่ายสงสัยนะคะว่าเป็นผู้สัมผัสกับโควิด สิบเก้า พร้อมกับให้คำแนะนำในการปฏิบัติตนในระยะเฝ้าสังเกตดูอาการตลอดจน สิบสี่ วันนะคะในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดมีจำนวนผู้ที่กลับมาจากกรุงเทพปริมณฑลจำนวน
ค่ะ
แปดสิบสอง รายซึ่งอยู่ในอาการปกติทั้ง แปดสิบสอง รายนะคะ
ค่ะ
ผู้ที่กลับจากต่างจังหวัดนะคะจำนวน สองร้อยยี่สิบสาม รายก็มีอาการปกติจำนวน สองร้อยยี่สิบเอ็ด รายนะคะ
ค่ะ
มีอาการไข้มีน้ำมูกเจ็บคอเนี่ยไม่มีเลยไม่พบเลยนะคะแล้วก็ออกนอกพื้นที่ไม่ครบ สิบสี่ วันจำนวน สอง รายรวมไปถึงอยู่ระหว่างควอรันทีนเนี่ย แปดสิบเอ็ด รายนะคะผู้ที่กลับจากต่างประเทศจำนวน ยี่สิบเก้า รายนะคะมีอาการปกติทั้ง ยี่สิบแปด รายแล้วก็มีอาการไอมีน้ำมูกเจ็บคอจำนวน
ค่ะ
หนึ่ง รายค่ะ
ค่ะแล้วทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นความคืบหน้านะคะตามภารกิจของเทศบาลนครแม่สอดค่ะต่อการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะดิฉันศศิพรเลิศรัตนพันธ์
ค่ะ ค่ะอัชรานีปราบริปูค่ะ
ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนและพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ